ครับเราสองคนจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนนายชัดเจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายชัดเจนราชคฤห์นะครับและ
รัศรินชัยบูรณ์เศรษฐ์ค่ะ
ครับผมเราทั้งสองคนเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนายชัดเจนนะครับ ออยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับก่อนที่เราจะมาปลูกทุเรียนนะครับเราสองคนนะครับทำการค้านะครับอยู่ที่
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะครับเปิดร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์และก็ตัดสินใจมาทำเกษตรด้วยการทำสวนทุเรียนแห่งนี้นะครับสวนของเรานะครับทำทุเรียนนะครับ ทั้งหมดพื้นที่เพาะปลูกนะครับสิบเจ็ดไร่สามงานนะครับแต่เราปลูกทุเรียนทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยห้าสิบต้นนะครับและทำทุเรียนในระบบผสมผสานนะครับก็คือปลูกน้อยนาร่วมกับทุเรียนนะครับแล้วก็ปลูกอะโวคาโดมีเงาะนะครับมีลองกองนะครับหลักๆก็คือจะเป็นทุเรียนนะครับในสวนของเรานะครับปลูกทุเรียนที่ใช้ทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามเป็นไม้พี่เลี้ยงเป็นพืชแม่นมนะครับ ส่วนนี้นะครับเราจะเน้นเรื่องของการผสมผสานเป็นหลัก อยากจะนำเสนอเรื่องของ ทองหลางนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ก้านแดงมีหนามที่เรามีอยู่นะครับ อยู่ร่วมกับอะโวคาโดนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะทดลองนะครับว่า ทองหลางน้ำโดยเฉพาะสายพันธุ์ก้านแดงมีหนามที่เรามีอยู่ในแปลงทั้งหมดเนี่ยครับส่งผลในเรื่องของรสชาติของไม้ผลชนิดใดได้บ้างนะครับ โดยโดยธรรมชาตินะครับซึ่งเราพิสูจน์แล้วครับว่ากับทุเรียนเนี่ยครับเรื่องรสชาติกับ ทองหลางน้ำกับทุเรียนเนี่ยรสชาติดีแน่นอนทำให้ทุเรียนมีรสชาติดีนะครับเราก็เลยลองนำทองหลางน้ำนะครับมาปลูกร่วมกับอะโวคาโดนะครับที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังผมนี่คือต้นอะโวคาโดนะครับ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับเราได้ต้นกล้าเราเราได้เมล็ดมาจากโครงการหลวงนะครับได้เมล็ดมาแล้วก็เพาะนะครับจนเป็นต้นกล้าแล้วก็นำมาปลูกนะครับ พอเราปลูกต้นอะโวคาโดเสร็จปุ๊บเราก็จะปลูกทองหลางนะครับหนึ่งต้นนะครับด้านโน้นอีกหนึ่งต้นและด้านโน้นอีกหนึ่งต้นนะครับเป็นลักษณะของการทำมุมสี่สิบห้าองศาทั้งหมดเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าหนึ่งต้นนี้นะครับอะโวคาโดต้นนี้นะครับมีทองหลางน้ำเป็นพี่เลี้ยงนะครับต้นโน้นข้างหลังโน้นอีกหนึ่งต้นไม่มีนะครับ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันนะครับพอให้ผลผลิตนะครับพอให้ผลผลิตผลปรากฏว่าต้นที่มีนะครับต้นที่มีทองหลางน้ำสายพันธุ์ก้านแดงมีหนามนะครับอยู่ร่วมด้วยนะครับกับต้นที่ไม่มีรสชาติจะต่างกัน นะครับในเรื่องของความเหนียว ความมันความละมุน นะครับ ต้นที่มีทองหลางเป็นไม้พี่เลี้ยงเนี่ยครับ รสชาติของเขาคือจะมีความละมุน นะครับถ้าใครเคยทานอะโวคาโดก็คือว่า ถ้าเป็นครีมนี่คือใช้ช้อนตักได้เลยนะครับถ้าเขาสุกงอมเต็มที่นะครับปอกเปลือกนะครับล่อนออกจากเนื้อได้เลย แล้วก็ ปกติอะโวคาโดนะครับเนื้อเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเม็ดอยู่ตรงกลางนี่ฮะ ถ้าถ้าปกติถ้าเป็นเชิงเดี่ยวนะครับตรงเนี้ยจะออกขมๆที่ลำคอหน่อยๆเวลาทานนะฮะตรงเนี้ยข้างๆตรงเนี้ยที่ติดกับเปลือกเนี่ยจะออกออกมีความขมที่ลำคอหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ต้นที่เราไม่มีไม่มีทองหลางเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับผลปรากฏว่าเนื้อนะครับเนื้อจะออกความขม แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยครีม แต่ต้นที่มีนะครับต้นนี้ฮะมี มีทองหลางน้ำเป็นไม้พี่เลี้ยงทั้งทั้งสามทั้งสี่มุมเลยนะเนื้อจะมีความเป็นครีม นะครับครีม ครีมคล้ายๆกับ เราเราบดแป้งฮะเราเราปั่นเราเราปั่นเราปั่นครีมฮะเนื้อจะเป็นลักษณะแบบนั้น อ่าพอเอาช้อนตักเข้าไปเนี่ยครับ หลุดเลย แต่ต้นที่ไม่มีครับก็คือเราจะเราต้องต้องใช้แรงกดมาก รสชาติแตกต่างกัน ความเป็นครีมความละมุนนะฮะแตกต่างกันและที่สำคัญก็คือไม่ค่อยอะโวคาโดนี่ส่วนใหญ่ถ้าหากว่าดูแลไม่ดีระยะเวลาการทานที่ไม่ถูกจังหวะ จะมีความเหม็นเขียวหน่อยๆซึ่งจะทำให้คนไม่ชอบทาน นะโดยธรรมชาติของอะโวคาโดเนี่ยรสชาติก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วก็คือออกรสชาติจืดๆหน่อยๆนะครับแต่แต่พอมีทองหลางเป็นไม้พี่เลี้ยงครับรสชาติออกจะเป็นครีมแล้วก็มันติดเขาเรียกว่าติดตรงลำคอนิดๆครับ ยิ่งถ้าใครทานอะโวคาโดแบบเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะและที่สำคัญก็คือทานกับสลัดโอ้โหนี่เข้ากันเลยนะครับอันนี้อันนี้เราเห็นได้ชัดนะครับซึ่งซึ่งเราเราได้ได้ตอบโจทย์เราอย่างหนึ่งว่าทองหลางน้ำโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่เรามีก็คือก้านแดงมีหนามนะครับนอกจากทำให้ทุเรียนอร่อยนะครับมันยังตอบโจทย์เราว่าทำให้อะโวคาโดเนี่ยมีรสชาติที่แตกต่าง นะครับอันนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้ค้นพบ นะครับตอนที่เรามาปลูกครั้งแรกเราเรายังไม่เข้าใจในระยะของการปลูกนะครับ เราก็เข้าใจว่าการปลูกต้นไม้คือปลูกเข้าแถวกันนะครับนะครับอันนี้คือทองหลางที่เราเป็นหนึ่งในเก้าต้นที่เรามาปลูกคู่กับทุเรียนแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น มะนาวนะครับมีทองหลางแล้วก็มีต้นทุเรียนนะครับ ผลปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอก็คือหนึ่งมันเบียดกันเกินไปนะครับ ปลูกเข้าแถวครับเบียดกันเกินไปทำให้ทุเรียนนะครับเกิดการเสียทรงนะครับ เกิดการเสียทรงยังไม่พอนะครับก็คือว่า ทำให้ กิ่งบางกิ่งนะครับหายไปนะครับอันนี้คือระยะปลูกนะครับที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ตามลักษณะที่เราต้องการนะครับแล้วก็ไม่แนะนำเพื่อนนะครับให้ปลูกลักษณะแบบนี้นะครับควรที่จะปลูกทำมุมสี่สิบห้าองศานะครับ ทำมุมสี่สิบห้าองศาแล้วก็ ให้ปลูกให้ปลูกแถวใครแถวมันเลยนะครับลักษณะครับแล้วที่แต่แต่สิ่งที่เราเห็นชัดคือถึงแม้จะปลูกการใกล้ชิดขนาดไหนนะครับทุเรียนก็ยังให้ผลผลิตนะครับท่านดูดอกครับ ท่านดูดอกทุเรียนฮะยังให้ผลผลิตเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เสียก็คือนั่นคือทรงของทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้น เราจะตัดทิ้งเราก็ใช้ที่ก็เลยต้องเก็บเราตัดไว้ครึ่งหนึ่งครับแล้วก็เก็บแขนงไว้แล้วก็จัดแต่งทรงไว้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรา เราเห็นว่ามีประโยชน์เราจึงเอาเก็บไว้ก่อนนะครับผมแต่เราไม่สนับสนุนให้เพื่อนปลูกเข้าแถวเดียวกันนะครับ ครับควรควรปลูกทำมุมสี่สิบห้าองศาแบบนี้ครับอันนี้เราได้ปรับปรุงครับอย่างนี้ฮะ เนี่ยฮะควรปลูกทำมุมสี่สิบห้าองศาแบบนี้ครับเนื่องจากว่าเวลาเขาโตขึ้นมาเขาจะเป็นอย่างนี้ ทุเรียนเขาก็แทงกิ่งออกมาได้ด้านข้างเขาก็แทงได้แต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันแทงกิ่งไม่ได้เลย อ่ามันแทงกิ่งไม่ได้เลยเนี่ยต้นต้นนั้นก็มีทองหลางผมจัดต้องตัดสินใจเอาออกหนึ่งต้น นะครับแต่ต้นนี้ครับนี่ท่านจะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยที่ที่ปลูกผิดวิธี อันนี้โดยส่วนตัวผมว่าถือว่าผิดวิธีนะครับมันจะทำให้ทุเรียนนะครับต้นนี้ครับชะลูดอย่างเดียว เนี่ยฮะปลูกเข้าแถวเดียวกันนะฮะอันนี้คือครั้งแรกเลยครับเนี่ยเนี่ยหนึ่งตอนที่เรามานำมาปลูกใหม่ๆแล้วจะปลูกด้านเข้าแถวเดียวกับทุเรียนนะฮะ ครับ อย่างเงี้ยครับเราจะไม่แนะนำเพื่อนให้ให้ปลูกนะครับอย่างเงี้ยครับ เข้าแถวเดียวกับทุเรียนเห็นไหมฮะทุเรียนอยู่อย่างนี้ฮะเข้าแถวเดียวกันเลยอย่างนี้อย่างนี้เราไม่แนะนำ ควรที่จะเอาทองหลางมาอยู่อย่างนี้ ทองหลางต้นนี้จะต้องอยู่อย่างนี้ครับถึงจะเหมาะ ครับ เขาจะแทง กิ่งขึ้นไปนะครับเขาจะจัดทรงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นระยะการปลูกทองหลางคู่กับไม้ผลต่างๆก็มีผลนะครับเพราะฉะนั้นเรา จากการที่เราได้ได้ทดลองแล้วก็ให้เขาอยู่นะครับ การจัดระบบวิธีการปลูกนะครับทองหลางน้ำโดยเฉพาะสายพันธุ์ก้านแดงมีหนามร่วมกับไม้ผลต่างๆก็มีผลต่อการเจริญเติบโตด้วยนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะต้นนี้เราจะเห็นว่าต้นทุเรียนมีความสูงอย่างเดียวครับไม่ค่อยแผ่กิ่งออก แต่ในทางกลับกันเมื่อปลูกด้านข้างฝั่งโน้นต้นนั้นจะแผ่กิ่งออกตลอดเวลาทุเรียนเขาจะแผ่กิ่งออกนะครับ ครับผมจะเห็นได้ว่าทุเรียนนะครับทรงพุ่มจะแตกต่างกันมาก กับต้นที่วางระบบการปลูก นะครับเป็นลักษณะทำมุมสี่สิบห้าองศาต้นทุเรียนจะแผ่ทองหลางก็จะโตนะครับอันนี้คือจะสูงมากกว่านะครับถ้าปลูกในแถวเดียวกันเราเลยเก็บต้นตัวอย่างไว้ให้เพื่อนได้ดูว่าแบบนี้เราไม่แนะนำ ครับผม ครับอันนี้ อันนี้ก็คือผลผลิตจากทองหลางครับ ครับอ่าอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับโดยใช้ใบทองหลางนะครับอ่าเป็นอาหารเลี้ยงนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับตามแนวทางนะครับตามงานวิจัยของอาจารย์วิโรจน์วิโรจน์พันธ์นะครับท่านได้ให้องค์ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในเรื่องของการหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยใช้ใบทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามนะครับมาเป็นตัวเลี้ยงมามาเป็นอาหารเชื้อนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในขบวนการลดต้นทุนนะครับสร้างความเจริญเติบโตให้กับพืชก็คือทุเรียนของเรานะครับ ผมจะใช้วิธีจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเป็นลักษณะของการ ป้องกันมากกว่ารักษา นะครับนั่นหมายถึงว่าอัตราการใช้นะครับซึ่งอาจารย์ได้ให้แนวทางไว้ว่าอัตราการใช้คือหนึ่งต่อร้อยนะครับหมายถึงว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอย่างเงี้ย นะฮะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับหนึ่งลิตรนะครับใช้น้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับผมจะฉีดพ่นทุกๆสิบวันหรือว่าเจ็ดวันหรือสิบวันนะครับตามสะดวกนะครับจะดูสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่แต่หลักๆก็คือไม่ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนะครับแต่ก็ไม่เกินสิบวันเราจะฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับฉีดรอบๆทรงพุ่มนะครับฉีดให้ชุ่มให้แฉะเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับเราจะใช้เป็นประจำอันนี้ก็คือหนึ่งในกระบวนการลดต้นทุนของเรานะครับในแปลงผมเนี่ยผมมีทุเรียนทั้งหมดสามร้อยห้าสิบต้น นะครับสามร้อยห้าสิบต้นผมจะใช้การพ่นแต่ละครั้งนะครับออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร ใช้น้ำ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรก็คือใช้หนึ่งต่อร้อย ก็เท่ากับว่าผมแค่ใช้แค่ สิบสองลิตร ถ้าใช้เคมีเดือนละ ห้าหมื่น เฉพาะค่าของนะไม่รวมค่าแรงคนงานฉีดพ่นนะฮะ อ่าผมผมผมตัดไปว่าเดือนนึงฉีดพ่นสี่ครั้ง สี่ครั้งเดือนละ ห้าหมื่น อันนี้เหลืออยู่ ผมค่าใช้จ่ายเอาพันครั้งละพันสองครั้งละพันสองสี่ครั้งก็สี่พันกว่าบาทสี่พัน สี่พันแปด นะครับ
ปีซะห้าพัน
อ่าทีห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าห้าอ่าห้าหมื่นอันนี้คือเดือนละห้าพันถ้าถ้าพูดถึงถ้าซื้อนะฮะเดือนละห้าพันแต่ถ้าเกิดใช้เคมีเดือนละห้าหมื่นเพราะนั้นลดลงไปครับสี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้านะครับอันนี้เฉพาะค่าวัตถุดิบ ไม่รวมค่าแรงคนงานฉีดพ่นซึ่งค่าแรงคนงานฉีดพ่นเนี่ยถ้าเป็นเคมีจะแพงมาก ผมมีตัวนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นปัจจัยนะครับในการลดต้นทุนของเรา ต้นทุนตัดแรงงานตัวเองออกไปนะฮะในการเก็บใบมาระยะเวลาการหมักนะครับตอนนี้หมักเป็นแล้วก็คือเราลดระยะเวลาการหมักได้เราเราชำนาญแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า เป้าหมายของเราคือถ้าทุเรียนราคาถูก และที่สำคัญคือตัวนี้ ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีโทษนะครับผมขอใช้ภาษาอังกฤษนี่คือแคดเมียม อันนี้ไม่มี เป็นพรีไบโอติก นะครับบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญก็คือ ถ้าทุเรียนราคาลง ตลาด ตลาดราคาทุเรียนมากปริมาณมากๆแล้วราคาลงกิโลละห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดเราไม่ลดต้นทุนเราอยู่ไม่ได้ แต่อันเนี้ย สิบสองลิตรต่อครั้งนี่เป็น ผมผมว่าไม่ต้องหลักพันแล้วครับหลักร้อยครับ เพราะว่าใบทองหลางเราก็มีเอง แล้วหัวเชื้อนี้ <laughs> ผมผมซื้อมาลิตรละห้าสิบบาท แล้วผมขยายเนี่ยมหาศาลเลยครับ
คือต่อให้เรามีสีเนาะบอกว่าให้ดูเรื่องหนามเนี่ยหนามเนี่ยมันไม่มีเลย
ครับ ครับ ครับ
สัมผัสเอา
สัมผัสเอาหรือจะมองก็ได้ว่าว่ามันไม่มีหนาม
ครับ ครับ ครับ
เนาะพอมันไม่มีหนามปุ๊บเนี่ยเราไปดูที่ต้นเนาะถ้าเราดูที่ต้นใหญ่มัน
ครับ
มองมองหมุนกลับกับหลังหังเนาะ
ครับผม
อ่ะถ่ายตรงนู้นนิดนึง
เห็นไหมข้างหลังเนี่ย
ถ่ายตรงนู้นนิดนึง
ครับผม
อ่าเดี๋ยวอินเสิร์ตอ๋อได้ได้ได้นี่นะลักษณะอย่างนี้นะครับ
อ่า
พอดูที่ต้นมันเนี่ยเราก็เห็นว่าต้นมันเนี่ยทำไมครับ
ครับ
ดูลักษณะใบกับกับอีกต้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกันเห็นไหมครับ
ครับ ฟัง
นะทองหลางสองต้นเนาะสองต้นเนี้ย ต้นเนี้ยเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
อ่าอันนี้เจ้าของสวนนะเขาทดสอบแล้วเลี้ยงไม่ขึ้น
ครับผม ครับผม คือถ้าจะขึ้นก็นาน นานมากๆครับ
นะครับก็คือโตช้า
นานมากๆเลย ครับ
คือเลี้ยงแล้วโตช้าเนาะได้คุณสมบัติที่ ที่โตช้าใช้คำนี้แล้วกัน
ครับโตช้า ครับ
ถ้าจะให้โตเร็วเห็นไหมครับข้ามไปฝั่งต้นโน้น
ครับ ครับ
อันนี้แดงมีหนาม
ครับ
เนาะ
ครับ
นะนี่เห็นชัดนะตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ อาจารย์อยากให้อาจารย์อธิบายสักนิดเนี่ยครับไอ้ไอ้ไอ้หนามเนี่ยที่อาจารย์บอกมันคือสารทุติยภูมิอะไรเนี่ยครับ มันมันคืออะไรครับ
คือ คือปกติผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าต้นไม้เนี่ยปกติเนี่ยการเกิดหนามเนาะ
อืม
ถ้าเราเป็นพืชเนี่ยพืชจะพัฒนาถ้าเจอพวกกระบองเพชรเนี่ย ใบมันจะลดรูปเป็นหนาม
อ่า
หนามก็จะเป็นกลไกเป็นออร์แกเนลเป็นอวัยวะที่มันพัฒนาต่อ
ครับ
ถ้าเทียบสองต้นเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้ว
อืม
ครับ
มีการวิวัฒนาการพัฒนาขึ้นทีนี้เราเราจะดูเช็คเนี่ยมันก็มีการเช็คได้หลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือดูสารออกฤทธิ์ในตัวต้น
ครับ ครับ
นี่สารออกฤทธิ์ในตัวต้นเนี่ยเราเช็คง่ายๆเลยเนี่ยสมัยก่อนเราเรียก bioassay เนาะ
ครับ
bioassay คือใช้จุลินทรีย์เนี่ยเป็นตัวเช็ค
อ่า
จุลินทรีย์เป็นเช็คคือเอาจุลินทรีย์มาเลี้ยง
ครับ
สองต้น เราค้นพบว่าตัวเนี้ยจุลินทรีย์โตดี
อ่า
ครับ
เราก็เลยรู้ว่าอ๋อสารออกฤทธิ์มันเนี่ยมีผลทำให้จุลินทรีย์ดี
ครับอืม
งั้นเวลาเราส่งเสริมเนี่ยเราถึงชอบส่งเสริมว่าเราถึงอยากได้แดงมีหนาม
แดงมีหนาม
อ่า
ด้วยเหตุผลเท่านี้แหละครับ
ครับ
อ่า
ส่วนตัวเนี้ยถามว่าอาจจะเลี้ยงได้ไหมมีโอกาส
อ่า
แต่ควรจะโตช้ามาก
มีโอกาส ครับ
อ่าอ่า
งั้นเราแนะนำที่ดีที่สุดเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
เนี่ยส่วนเนี้ยโชคดีนะมีสองต้น
ครับ
ให้ดู
เหมือนอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเห็นเหมือนกันมีหนามไม่มีหนาม
ครับ
ครับ
คือคืออาจารย์โทษทีผมขัดจังหวะนิดนึงคือถ้าสมมุติว่าต้นมันเตี้ยๆเราเอาเนี้ยมาดูเด็ดมาดูได้
นะครับ ดูอ่าปกติเราจะดูใบ
ครับ
อ่า
เราจะรูดใต้ใบเป็นหลัก
ครับ
อ่า
นะแดงและมีหนาม
อ่า
ครับ
แต่ถ้าสมมติต้นใหญ่เนี่ยจะเห็นชัดเลย
ครับ
อ่า
และส่วนนี้ข้างในเขาติดป้ายไว้
ใช่ครับ
อ่า
ทุกต้นทุกต้นที่เขาเลี้ยงได้เขาจะติดป้ายไว้
ครับ ครับ
อ่า
ต้นไหนที่เขาเลี้ยงไม่ได้เขาก็ไม่ติด
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรก็ควรจะเลือกนิดนึงแต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้เวลานานหน่อยนึง
ครับ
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 โอ้ยอาจจะใช้เวลาสักเจ็ดวันนี้จะใช้เวลาสามสี่เดือนก็ว่าไปนะครับ
อ่า ของพี่ชัดเจนก็คือไอตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเนี่ยมาจาก
ต้นนี้
ต้นที่ขึ้นทะเบียน
ใช่ครับ อันนี้คือเราทำทะเบียนแบบ ทำทะเบียนแบบชาวบ้านทำเครื่องหมายก่อนนะครับ ว่า หมายถึงว่าต้นนี้นะครับสามารถนำใบและนะครับนำใบก้านนะครับที่มีมีหนามแล้วก็ก้านแดงมีหนามนะครับมาเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางนะครับ Rhodobacter capsulatus นะครับตามที่อาจารย์บอกครับก็คือว่าเพื่อที่จะให้เราลดระยะเวลาในการเลี้ยงเชื้อได้เร็วนะครับมิฉะนั้นเราก็จะเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปตามที่อาจารย์บอกเลยครับว่าต้นนี้นะครับสามารถเลี้ยงเชื้อได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาในการเลี้ยงเชื้อเลยเราจึงทำเครื่องหมายไว้ในแต่ละต้นนะครับ ครับผมอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นความโชคดีของเรานะครับโดยเฉพาะต้นแม่ ต้นแม่ทองหลางของเรานี่เป็นสายพันธุ์ก้านแดงแล้วก็มีหนาม นะครับ อ่าแล้วแล้วเราก็มีอยู่ลักษณะเดียว อันนี้อันนี้ผมขอใช้คำว่าตามลักษณะที่เรามีนะครับต้นแม่เรามาเป็นอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพอเราเอาต้นต้นแม่ที่เราได้มาเนี่ยมาหมักตัวนี้นะครับเป็นเชื้อดีแล้วเราก็ตั้งข้อสังเกตตามแนวทางของอาจารย์วิโรจน์วิโรจน์พันธ์ท่านให้เช็คแต่ละต้นที่เรามีอยู่ต้นไหนสามารถเพาะเชื้อได้ เราก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับต้นไหนเพาะเชื้อไม่ได้เราเราเราก็ถ้าถ้า ในอนาคตอาจจะต้องเอาออกนะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปก่อนนะครับเรื่องของการบังลมนะครับแต่ตอนนี้นะครับที่เรามีอยู่นะครับเกือบสองถึงสามร้อยต้นเนี่ยครับเราเช็คไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีต้นแม่ที่เป็นมาผลปรากฏว่าต้นแม่เนี่ยครับ เป็น เพาะเชื้อเป็นแล้วก็เอาลูกมาปลูกที่นี่ผลปรากฏว่ามันก็เป็นแบบเดียวกันหมด นี่คือความโชคดีของเรานะครับแล้วก็เป็นไปตามลักษณะที่ที่ทางงานวิจัยของอาจารย์ท่านได้ได้ได้ทดลองนะครับ
อ๋อคุณอากำลังจะบอกว่าไม่ใช่ว่าทองหลางทุกต้น
จะสามารถเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกลุ่ม Rhodobacter capsulatus ได้นะครับ อาจจะใช้ระยะเวลานาน นะครับเพาะได้แต่อาจจะใช้ระยะเวลานานเผลอๆไม่เป็นเลยก็ได้ นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้จากการที่เราสังเกตและเราทดสอบ ครับอันนี้คือต้นทองหลางนะครับที่ปลูก คู่กับทุเรียนนะครับปลูกลักษณะการทำมุม สี่สิบห้า องศาจะสังเกตครับคืออันนี้คือรากของทองหลางวิ่งเข้ามาครับ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาครับเสร็จเรียบร้อยวิ่งเข้ามาเกือบจะถึงโคนต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับก็จะมีราก รากแขนงออกมาแบบนี้ครับอันนี้คือรากของทองหลางนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีรากฝอยนะครับ เป็นรากฝอยๆแบบนี้ครับเกิดขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีรากทุเรียนนะครับคือนั่นต้นนั้นทุเรียนครับรากทุเรียนก็จะแทงวิ่งเข้ามาหารากทองหลางครับที่เป็นฝอยๆแบบนี้ครับ อันนี้คือรากทุเรียนครับวิ่งเข้ามาหารากทองหลาง ที่เป็นฝอยๆแบบนี้รากทุเรียนก็คือจะออกสีสีน้ำตาลสีดำแล้วก็สีแดงสีขาวแบบนี้ปนกันอยู่นะครับ แล้วก็รากทองหลางก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เป็นอย่างนี้เป็นจุดๆเป็นระยะระยะไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีการเกื้อกูลกันแบบนี้ครับและในโครงสร้างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี สิ่งมีชีวิตใต้ดินนั่นก็คือนะครับพวกพวกไส้เดือนนะฮะไส้เดือนก็จะมาอยู่อาศัยความชื้นในระบบรากของทองหลางและรากทุเรียนที่ ลึงรัดหรือว่าพันกันอยู่นะครับ เนี่ยจะสังเกตคือรากทุเรียนใหญ่มากนะครับวิ่งเข้าหารากทองหลางเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็น อาจจะเป็นอีกหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ ตอกย้ำความเชื่อของพี่น้องชาวสวนทุเรียนก็คือว่าทองหลางน้ำนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ผมมีก็คือก้านแดงมีหนามนะครับเขาก็เขาจะอยู่ร่วมกันได้นะครับวิ่งเข้าหาที่โคนต้นทุเรียนเลยครับไม่เกิดปัญหานะครับและทุเรียนก็ มีการเจริญเติบโตนะครับให้ผลผลิตนะครับ ครับปีนี้ก็ออกดอกตามปกตินะครับ ทุเรียนก็ยังออกดอกปกติเลยนะครับนะฮะจะสังเกตว่านะครับทุเรียนนะครับด้านบนครับจะดอกไล่ไล่ลงมานะครับเกือบจะทุกกิ่งนะครับและที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้มีการชักนำการการออกดอกด้วยการพ่นสารหรือว่าราดสารใดๆทั้งสิ้นนะครับให้เป็นการออกดอกตามปกติของเขานะครับ แล้วก็การให้น้ำก็คือให้วันเว้นวันนะครับถ้าเกิดอากาศสวิงร้อนไปร้อนมาเราก็จะ ให้พรมแบบประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับเพื่อรักษาความชื้นที่สำคัญก็คือทุเรียนเป็นไม้ใหญ่นะครับทองหลางก็เป็นไม้ใหญ่ก็จะมีความรู้สึกจะมีความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อเดิมๆนะครับว่า ว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตแข่งกันนะครับ แต่พอได้ฟังจากนักวิชาการนะครับจากหลายๆหลายๆท่านนะครับเพื่อที่ผู้คนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่เขาทำมาก่อนนะครับ ก็ก็บอกเล่ากันมาว่าจริงๆแล้วก็เป็นพืชแม่นมนะครับเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ เดิมทีเราก็ไม่เชื่อแต่พอเราได้มาพิสูจน์สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่า ทั้งทองหลางน้ำนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์นี้นะครับคือก้านแดงมีหนามนะครับกับทุเรียนเนี่ยพอเขามาอยู่ร่วมกันเขาไม่มีการทำร้ายกันเมื่อก่อนนี้ยอมรับว่าเรามีเรามีความวิตกเรามีความกังวลนะครับแต่พอเราได้อยู่กับเขานะครับได้สัมผัสได้อยู่กับเขาจริงๆจังๆแล้วผลปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำร้ายกันเลย นะครับทั้งทุเรียนก็ยังให้ผลผลิตและทั้งทองหลางก็ยังให้ผลผลิตก็คือการติดฝักออกดอกออกดอกติดฝักเหมือนเดิมทั้งสองทั้งไม้ทั้งสองชนิดคือยังอยู่ร่วมกันได้นะครับ อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นการตอบตอบโจทย์ในเรื่องของความเชื่อว่าไม่ได้ทำร้ายกันเลย พื้นที่แห่งนี้นะครับที่ท่านยืนอยู่นะครับหลังจากที่เราได้ มาปลูกแล้วมาทำสวนทุเรียนแห่งนี้นะครับเราจะเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับปัจจุบันนี้นะครับเรามีต้นทองหลางน้ำเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับเป็นปัจจัยในการลดต้นทุนเพื่อที่จะ ใช้ปุ๋ยใช้ยาให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ปรับระบบนิเวศในแปลงเนื่องจากว่าพื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่ดั้งเดิมทำพืชไร่ ก็คือ อ้อยแล้วก็ปลูกมันมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆนะครับที่เราปลูกทุเรียนนะครับเราจะเจอปัญหาก็คือทุเรียนไม่ค่อยมีความเจริญเติบโตโดยเฉพาะโซนนะครับอีกโซนหนึ่งของเราคือสองร้อยห้าสิบต้นตายหมดเหลืออยู่แค่ห้าต้นนะครับเป็นวลีที่เรายึดถือมาตลอดว่าเราจะต้องปรับปรุงดินของเราให้ดีนะครับปัจจุบันนี้ใน ดินที่เราปลูกทุเรียนนะครับทุกแปลงของเราก็คือสามารถปลูกทุเรียนได้หมดโดยที่ว่าตัดปัญหาในเรื่องของการไม่เจริญเติบโตแล้วซึ่งทำให้เราดีใจแล้วก็เรามั่นใจว่าเมื่อเรามีไม้ชนิดนี้คือทองหลางน้ำโดยเฉพาะสายพันธุ์ก้านแดงมีหนามเนี่ยครับเมื่อมีไม้ชนิดนี้เกิดขึ้นในแปลงเนี่ยครับทำให้ ดินของเราดีนะครับอินทรีย์วัตถุในดินของเราเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางรอดของเกษตรกรโดยเฉพาะตัวเราเองนะครับ